สวัสดีครับ นี่ วันนี้ก็ เวลา ตีห้าสิบเจ็ดนาที เรากำลังเดินทางไปสุพรรณนะครับ เอารถไปแก้ เอารถไปแก้ไฟเครื่องมันโชว์ นัดช่างไว้แล้ว นี่ อากาศกำลังดีครับช่วง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะไปถึงสุพรรณกี่โมง โอเคครับ แวะเซเว่นก่อนนะครับแป๊บนึง ซัดกาแฟก่อนเลยไหวง่วง นี่ครับนี่ครับ ไฟโชว์เห็นแล้วมันหงุดหงิด ผมทักไปถามช่างช่างเขาบอกว่าต้องเอาไป remap เพิ่ม หากรถลูกค้าไปใส่เทอร์โบหัวฉีดหรือปั๊มมา แต่ตอนนี้รถผมคลัตช์มันจะลื่นแล้ว ใช้ boost อยู่สี่สิบ แล้วอินเตอร์เดิมจะรอดหรือเปล่า อยู่ดีไม่ว่าดี นะครับ มาแล้วเดินทางกันต่อ ไปยังไม่ถึงไหนเลยครับเรียบร้อยไปซะแล้ว ดันค้ำฝาหน่อย สายนี้ดิ เนี่ย ก็ไม่หลุดละ
ไม่หลุดหรอกวันนั้นมันไม่เป็น
เพราะว่าน่าจะเป็นที่รถมันตัดรอบเลยนะ
ไอ้ที่เป็น เซนเซอร์เนี่ยอะไรมันตัดรอบ เชื่อกูเลยมันเคย ยิงเซนเซอร์
สายนี้ดิ
ไม่ใช่เรามันไม่อยู่
เออ
เซนเซอร์เนี่ยแหละ มันไปตัดรอบ
ดันสายอินเตอร์ดิ ข้างหน้านะ
ตรงนี้แหละ
แต่รอบ
ตรงนี้มันใหญ่ มันปลายปีแล้ว
น้องเมย์เนี่ย โอ้ยโลอินเตอร์หลุด รถเหยียบไม่ออก เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน
น้ำมันไง
อืม
เออมันอยู่ข้างซ้ายนี่หว่านะ ปั๊มซ้ายมันอยู่ข้างขวา
บีเจ็ดพัน
มีเจ็ดพันหนึ่งครับ
มีเจ็ดหนึ่งพัน
ครับ โกง
อยู่นี่รีเซ็ตป่ะ
ร้อยหนึ่งเอ้ยพัน
ตอนนี้เราก็อยู่อำเภอสองพี่น้องแล้วนะครับ อีกประมาณ ห้าสิบกิโลจะถึงอู่ ถนนโล่งมากเลยตอนนี้ ตอนนี้รถมันรวนรวนแล้วบูทไม่ติดไปแล้ว สว่างคาตา ฮะ นี่ครับหลังจากที่เราได้จูนมาใหม่ วิ่งไปจูนที่หนุ่ยเป๋อมา เพราะรถคันนี้ remap ไป remap ที่หนุ่ยเป๋อ ผมจะมาบอกว่าแปลงตรงไหนไปมั่ง ยากมากครับสำหรับเครื่องสามพัน นี่ครับ เขาเขาตัวนี้ รูข้างบนสองรูตรง ข้างล่างไม่ตรงต้องเจาะตามเกลียว สองตัว คอท่อ ต้องแปลง แล้วก็ต้องเชื่อมใหม่ นี่ปากเทอร์โบ ต้องเชื่อมด้วยครับเพราะว่า รถผมอินเตอร์มันยังเป็นอินเตอร์เดิมอยู่ เอาให้มันงงเหมือนของเดิม ช่างก็เอาไปเชื่อม แต่ปัญหาก็คือ นี่ ช่างเขาไปคุยกับร้านท่อยังไงไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่เขาไปตัดปากเทอร์โบเดิม ตัดปากออก แล้วก็เอาไปเชื่อมใส่นู้น แต่ร้านท่อเขาบอกเขาไม่รู้นึกว่าให้ให้ตัดอันนี้นึกว่าเทอร์โบนี้มันเสีย ช่างเขาบอกว่า ให้เอาให้งอเหมือนอันนี้ แล้วก็ไม่ได้จะตัดอันนี้ไปเชื่อม ผมก็ เซ็งเลยเทอร์โบเทอร์โบเดิม แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ คนเราก็ผิดพลาดกันได้ครับ เรายังไม่อยากผิดพลาดเลย นี่ครับเดี๋ยวเวลา จะใส่ของเดิมก็ไป เชื่อมใหม่หรือว่าซื้อฝาหน้าใหม่ เพราะว่ามันตัดแค่ฝาหน้า นี่ครับ หนักมากเทอร์โบ เนี่ยครับ นี่รูน้ำ อึ๊บ เรายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเลยครับ เพราะวันนั้นถอดเทอร์โบมาน้ำมันออกไปหมดเลย แต่ต้องซื้อน้ำยาหล่อเย็นมาใส่ไหม ไม่ค่อยเขียวแล้ว เดี๋ยวรออินเตอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่อินเตอร์กัน นี่ครับ เอฟ ห้าสิบห้า ใบหลัง สิบเอ็ด ใบหน้า เจ็ด ติด boost ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ แต่ผมว่าอยากให้มันติดไวกันนี่ ถ้าใส่ใบหลังเก้ามันน่าจะติดไวกว่านี้ ไปหน่วยเปิดมาวันนั้นเขา ปั๊มคลัตช์เดิมอะของผมมันแตกไปแล้ว ต้องเปลี่ยนใส่ของตัวเก่าไอ้ตัวใหม่มันเป็นยางครับมันไม่ทน แล้วมันก็มีเซ็นเซอร์ปลั๊กเซ็นเซอร์อยู่ ช่างเขาได้ remap ปิดแล้วก็ เอาปั๊มออกไปแล้ว แล้วก็ <coughs> มอเตอร์เทอร์โบเดิมก็ remap ปิด แล้วปลั๊กปลั๊กมันก็แอบไว้นี่ สามพันสองพันยี่สิบนี่ หลายเรื่องครับ ถ้าใส่เทอร์โบนี่ ต้องไปจูนเก็บอีกรอบนึง ไม่งั้นเวลา boost ขึ้น สี่สิบ นี่ ไฟโชว์แล้ว ตอนแรกร้านที่ใส่เทอร์โบให้ผมครับ ตั้ง boost ไว้ สี่สิบ เขาไม่ได้ใส่สายตัวนี้ ใส่กระป๋อง ตั้ง boost ไว้สุดเลย ทีนี้คลัตช์มันทำท่าจะเอาไม่อยู่ เวลาสับเกียร์นี่ลื่นเลยครับ ต้องโดนอีกหลายอย่าง ต้องโดนคลัตช์อินเตอร์ ท่อออกท้ายผมก็ใส่ไม่ได้ครับ ใส่ออกท้ายมันรอรอบมากเลย ก็เลยต้องเอาไว้ท่านี้ นี่ เอาตัวสวมออกไปเลย แล้วก็ไว้อย่างนี้เลย ตอนนี้ ให้ร้านหน่วยเปิดตั้งบูธไว้ประมาณ สามสิบ กว่าๆครับ เอาให้อินเตอร์เดิมอยู่แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดหลายเรื่อง เปลี่ยนมาได้เกือบอาทิตย์แล้ว ไม่มีรั่วซึม ถือว่าดีนะครับ เสียงหวานเลย หกจุดเก้า ลิตร โปรเจกต์ต่อไปอินเตอร์ คลัตช์เดี๋ยวดูก่อน ขับเรื่อยๆไปก่อน นี่ครับ ถ้าใส่สามพันเทอร์โบสามพันปากสี่สี่ผมว่า สบายปั่นสบายเลยเครื่องสามพัน มันเครื่องขาดไหม ใส่แจ๋วเพิ่งถ่ายไป ประมาณเจ็ดพันโลผมก็ถ่ายแล้วครับน้ำมันเครื่อง อย่าไปหวง ยิ่งรถมาโมอย่างนี้ด้วย <coughs> ใส่ สิบสี่สิบไปเลยสั่งเคาะร้อยสิบสามสิบมันไม่ค่อยหนืดเวลาร้อนๆ แล้วก็ ไอระบายนี่ช่วยได้เลยสิบสามสิบสี่สิบตัวสังเคราะห์ นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูมันจะหวานหรือเปล่า เอฟ ห้าห้า คันเร่งก็จะไวๆหน่อยนะครับคันเร่งนี่ไวไวเลยช่างจูนมาใหม่เขาว่าดีกว่าเดิม หวานเจี๊ยบ นี่แหละเสียงที่ต้องการ แล้วผมจะมารวมดูว่าหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่ เทอร์โบซื้อมาหกพันห้า เทอร์โบ แล้วก็พวกหน้าแปลนอะแดปเตอร์ สาย สายไหลกลับอันนี้ก็มาทำเป็นไหลเข้า แล้วก็กระป๋อง แล้วก็ขาใส่กระป๋องตัวนี้ รวมแล้วก็แปด แปดพันเจ็ด แล้วก็เอาไปให้ร้านใส่ ร้านคิดสามพันค่าใส่ เพราะมันแปลงเยอะ แปดพันเจ็ด สามพัน แล้วก็ ไปสุพรรณเติมน้ำมันไปพันหนึ่ง รีแมปเก็บอีกหนึ่งพัน นั่นแหละครับ ลองไปบวกกันดูหมดไปเท่าไหร่ กระเป๋าแห้งเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาซื้ออินเตอร์ใส่ครับ ทำไปเรื่อยๆครับรถ อย่าไปข้ามสเต็ป ลองไปทุกสเต็ป สำหรับใครที่ชอบดูหัวเดี่ยวหรือชอบดูรถก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันดี หอยใหญ่ สวัสดีครับ